สวัสดีครับ ผมสุริต้านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคมนะครับซึ่งโปรแกรมฟุตบอลเข้มข้นจัดเต็มต่อเนื่องนะครับและบทวิเคราะห์วันนี้เราไปกันที่รวมทั้งหมด 5 คู่ในฟุตบอล 5 ลีกได้แก่ไทยลีก 1 พรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลีกาสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสและปิดท้ายดิวิชั่น 1A เบลเยียมนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย @M433 เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ราย @M433 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงกลุ่มฟุตบอล VIP 911 Sport Club สามารถเข้ามาในกลุ่มนะครับได้ตามลิงก์ที่ปักหมุดเอาไว้ในทุกช่องทางฝากติดตามช่องเตะจุดโทษราย @M433 และการรายวิเคราะห์ฟุตบอลของผมในช่วงเย็นวันนี้เอาไว้ด้วยนะครับ
เชียร์ให้ครบจบทุกลีกที่ไลน์ @MC33
วันนี้ครับคู่แรกเราไปกันที่ไทยลีก 1 บ้านเราเป็นเกมระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพบระยอง FC ชื่อชั้นศักยภาพนักเตะของกิเรนพยองประสบการณ์อาจจะดูดีกว่านะครับแต่อย่างที่เห็นและทราบกันดีและผมย้ำประจำนะครับว่าปัจจุบันกิเรนพยอง ไม่ออกนะครับฟอร์มการเล่นผลลัพธ์แย่จัดนะครับภายในทีมเต็มไปด้วยปัญหานะครับตรงนี้ครับทำให้นักเตะเล่นกันแบบไร้ลูกฮึดมีความกดดันนะครับแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือและเสริมทัพในบางจุดแต่ดูแล้วยากจะเข็นขึ้นนะครับยิ่งกลางสัปดาห์ตกรอบฟุตบอลถ้วยแบบหมดรูปตัวนี้ครับทำให้เสียความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นวันนี้เจอกับทางระยอง FC นะครับซึ่งจุดเด่นก็คือเรื่องของแท็กติกการทำทีมที่ยอดเยี่ยมเกมรุกจัดจ้านเกมรับก็ถือว่าดีขึ้นนะครับและยิ่งล่าสุดพึ่งฟอร์มหรูเอาชนะการท่าเรือแบบสวยหรูทำให้พกความมั่นใจเต็มเปี่ยมนะครับผมมองนะครับว่าชั่วโมงนี้ดูแล้วเมืองทองยังไงก็เข็นไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นคู่นี้สวนเจ้าถิ่นต่อเนื่องนะครับผมมองว่าสุดท้ายแล้วระยอง FC จะบุกมายันเอา1แต้มกลับออกไปได้เชียร์ระยอง FC นะครับในคู่นี้ คู่ที่ 2 เราไปกันที่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นเกมระหว่างอาร์เซน่อลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่าฝูงปืนใหญ่ดูเหนือกว่าพอสมควรนะครับและเล่นในบ้านรวมถึงต้องการ 3 แต้มเป็นอย่างยิ่งแต่ผมมองนะครับว่าปืนใหญ่ช่วงหลังของกุนซือมีเกลอาร์เตต้ายามเล่นเกมลีกพวกเขา เจออาการเดิมนะครับคือเล่นกันแบบเกร็งค่อนข้างกดดันโดยเฉพาะแนวรุกที่ดูแล้วขาดความกล้าได้กล้าเสียนะครับแล้วก็การเข้าทำพื้นที่สุดท้ายมีปัญหาอยู่เสมอซึ่งจุดนี้เห็นชัดนะครับว่าเจอความกดดันเล่นงานวันนี้เจอกับทางปีศาจแดงนะครับซึ่งได้เปรียบเรื่องความสดที่พักมาเต็มสูบนะครับและอย่างที่ย้ำนะครับว่าพอกุนซือเปลี่ยนมาใช้ไมเคิลคาริกจุดนี้ครับผมมองว่าทำให้เอฟเฟกต์ยกระดับทีมได้ขึ้นมาเยอะมากเกมรับมีวินัยแดนกลางลงตัวนะครับแล้วก็แนวรุกมีทีเด็ดการเข้าทำหลากหลายยิ่งจังหวะโต้กลับเนี่ยถือว่าหวังผลได้ตลอดนะครับยิ่งเป็นเกมที่มาเยือนทีมใหญ่แบบนี้ผมมองนะครับว่าแท็กติกของคาริกน่าจะใช้ได้ดีเหมือนเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับประกอบกับทางเจ้าถิ่นไม่นิ่งและโจทย์คู่นี้ค่อนข้างแพ้นะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ปืนใหญ่คม1เมตรคู่นี้เชียร์ทางปีศาจแดงนะครับเชื่อว่าถ้าแพ้ก็น่าจะไม่ขาดและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการบุกมายันเอาผลเสมอได้เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในคู่นี้ คู่ที่ 3 เราไปกันที่ลาลีกาสเปนนะครับเป็นเกมระหว่างทางอาราเบสเปิดบ้านพบเรอัลเบติส อาราเบสตอนนี้ฟอร์มการเล่นฟุบยาวไม่ฟื้นแพ้ 3 จาก 5 นัดหลังสุดและเกมรุกค่อนข้างฝืดนักเตะเล่นกันแบบไร้ความมั่นใจวันนี้เจอกับทางเรอัลเบติสนะครับของกุนซือมานูเอล เปเยเกนีซึ่งผลงานฟอร์มภาพรวมถือว่าใช้ได้นะครับในลีกค่อนข้างวางใจได้แท็กติกการทำทีมยามเจอคู่แข่งที่เกรดเป็นรองมักจะไม่ค่อยพลาดแม้พวกเขาจะไร้โจวานนี่โรเซลโซที่บาดเจ็บแต่ที่มีอยู่อย่างอันโตนี่ ปาโบฟอลนาน ชิมี่ อาบีราและเซดิก บากัมบูถือว่าค่อนข้างเหลือเฟือนะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้ดูแล้วเบติสเคี่ยวกว่ายืนระยะดีกว่าเชื่อว่าจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการบุกมาเบียดเอาชนะเก็บ3แต้มได้เชียร์เรอัลเบติสนะครับในคู่นี้ คู่ที่ 4 เราไปกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับเป็นเกมระหว่างริวเปิดบ้านพบสตาร์บู ริวอาจจะได้เปรียบความเป็นเจ้าถิ่นนะครับแต่พวกเขาสภาพร่างกายกรอบนะครับเพราะเจอโปรแกรมเตะค่อนข้างถี่รวมถึงปัจจุบันขุมกำลังก็ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับเกมรุกค่อนข้างฝืดการเข้าทำช้าวันนี้เจอกับทางสตาร์บูนะครับซึ่งส่งบอลผลงานยังดีต่อเนื่องแม้จะเปลี่ยนกุนซือจากเรียมโรซีเนียมาใช้แกรี่โอนิลแต่โอนิลก็ยังสามารถทำทีมได้เป็นอย่างดีนะครับได้เปรียบความสดจังหวะโต้กลับมีทีเด็ดไปขู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าสูสีทันกันเป็นบอล3หน้าแนะเชียร์2หน้าของทางทีมเยือนนะครับเชื่อว่าชั่วโมงนี้จะบุกมายันเอา1แต้มกลับออกไปได้เชียร์สตาร์บุกนะครับและปิดท้ายครับเราไปกันที่ฟุตบอล ดิวิชั่น 1A เบลเยียมนะครับเป็นเกมระหว่างอันเดอร์เลชเปิดบ้านพบเดนเดอร์ อันเดอร์เลชฟอร์มตกลงไปพอสมควรนะครับแต่เหตุผลก็เข้าใจได้เป็นเพราะเจอโปรแกรมที่ยากวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับหมายมั่นปั้นมือจะแก้ตัวเต็มที่และถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับเนื่องจากรับมือกับทางเดนเดอร์ทีมบ๊วยที่ยังมีปัญหายามเล่นเกมใหญ่ยิ่งเป็นเกมนอกบ้านเกมรับค่อนข้างรั่วแบบนี้ผมมองนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่เจ้าถิ่นจะสามารถเรียกคืนความมั่นใจด้วยการกลับมาสะกดคำว่าชนะได้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดเชียร์อันเดอร์เลชนะครับวันนี้ครับทั้งหมด 5 คู่ในคลิปนี้ฟุตบอล 5 ลีกที่แนะนำนะครับเชียร์ระยอง FC เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชียร์เรอัลเบติสเชียร์สตาร์บูและปิดท้ายเชียร์อันเดอร์เลชทิ้งท้ายนี้ทุกท่านเชียร์ทีมไหนกันบ้างนะครับเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้ขอให้เชียร์บอลกันแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ